หลังจากที่ผมเนี่ยได้ดูตัวอย่างเกม Bleach Soul Resonance ไปนะครับ มันเลยทำให้ตอนนี้เนี่ยได้แต่คิดว่าเมื่อไหร่เกมจะเปิดสักทีนะครับ เนื่องจากว่าภาพที่สวยของเขานะครับผมแล้วก็กราฟิกสุดอลังการเนี่ยเลยทำให้ผมเนี่ยอดใจรอไม่ไหวแล้วนะครับ เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำในส่วนของข้อมูลเกมนิดหน่อยนะครับที่มันได้จากในตัวอย่างของเกมนั่นแหละ ว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เพื่อที่คุณผู้ชมเนี่ยรอเกมเปิดแล้วจะได้เอาไปลองเล่นกันดูนะ ก่อนไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำ LINE Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับ หากใครนะครับสนใจที่จะเติมเงินมือถือเกมต่างๆเนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะ เรามาดูในส่วนของตัวข้อมูลเกมกันบ้างดีกว่านะครับ ข้อมูลเกมตอนนี้ที่ปล่อยออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของตัวอย่างเกมนะครับคร่าวๆนะจากที่ดูแล้วเนี่ยครับเรื่องของตัวละครเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเราจะเล่นได้เนี่ยสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1ตัวละครนะแต่ตรงนี้ยังไม่รู้ว่าเรื่องระบบ interface ต่างๆนะครับว่ามันจะมีในส่วนของการปรับทีม หรือว่าหยิบตัวละครอื่นออกมาช่วยเสริมตอนต่อสู้ได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เนี่ยเราจะต้องเลือกตัวละครเพื่อที่จะลงด่านเนี่ยมากสุดก็แค่1ตัวละครด้วยกัน ที่เขาเอามาโชว์เนี่ยก็เป็นแก๊งของอิจิโกะทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอิจิโกะหรือว่าอูริวนะครับก็จะมาพร้อมกันหมดเลยนะเรื่องของตัวระบบการต่อสู้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับเรื่องของการเล่นนี่คือหลากหลายมากๆผมไม่มั่นใจว่ามีการเคาน์เตอร์มีการหลบหรือเปล่านะครับแต่ว่าดูจากทรงแล้วรูปแบบการต่อสู้เนี่ยสายเคาน์เตอร์สวนกลับนี่น่าจะชอบนะครับผมคือเวลาศัตรูโจมตีมาปุ๊บเราก็แค่รอให้เขาโจมตีใกล้ๆเราแล้วเราก็สะท้อนกลับนะครับเหมือนการเคาน์เตอร์นั่นแหละมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยได้เล่นง่ายมากขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องลองดูนะว่าตัวเกมเนี่ยจะออกแบบมาในลักษณะไหนนะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับดูจากทรงแล้วเนี่ยแก๊งอิจิโกะเนี่ยมันจะมีพวกแก๊งอื่นมาด้วยนะ13หน่วยพิทักษ์อะไรพวกนี้นะครับพวกฮิสึกายะพวกเบียวคุยะอะไรพวกนี้ก็คงจะมาด้วยนะครับเท่าที่ดูแล้วเนี่ยน่าจะมีตัวละครให้สุ่มกาชากันอย่างเยอะเลยแหละครับหากใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ในเกม Bleach นะครับผมต่างๆเนี่ยผมว่าไม่ควรพลาดเกมนี้ด้วยประการทั้งปวงเลยนะและเรื่องต่อไปเนี่ยก็คือในส่วนของรูปแบบการเล่นนะเท่าที่ดูแล้วนะครับการเล่นเนี่ยมันมีในส่วนของการเคาน์เตอร์ด้วยนะครับผมก็คือการสวนกลับนั่นเองแต่ดูจากภาพตอนตัวอย่างการ test เกมแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นการเล่นที่หลากหลายมากๆเลยนะมีการ dash หลบมีการแบบรอเคาน์เตอร์มีกะจังหวะด้วยนะครับมีเกราะแตกมีอะไรด้วยนะอันนี้มันน่าจะเป็นรูปแบบการเล่นที่หลากหลายมากๆเลยถ้าใครที่เป็นผู้เล่นแบบแนวสายแบบฝึกฝนตัวละครเพื่อที่จะเอาไว้ต่อสู้กับคนอื่นเขาเนี่ยน่าจะชอบเกมนี้แน่ๆเลยนะครับเพราะว่าการเล่นเนี่ยมันหลากหลายมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นการกระโดดการฟันการจับการ dash หลบอะไรพวกนี้มีให้หมดเลยนะครับแทบจะทุกอย่างเลยรวมไปถึง skill ระยะไกลจากการโจมตีด้วย แล้วก็เราเนี่ยสามารถสะท้อนการโจมตีได้ด้วยนะครับในทุกรูปแบบเลยนะ ผมว่าน่าจะมีหลายคนที่ชื่นชอบการเล่น Bleach แน่นอนครับ ตัวละครในเกมเนี่ยก็น่าจะมีทั้งสายระยะไกล สายระยะใกล้ พวกสายแท้งหรือสายเวท น่าจะมีให้หมดครบทุกอย่างเลยแหละนะ หากใครสนใจเนี่ยก็เตรียมรอดูในเพจแล้วกันนะครับ เผื่อมีประกาศให้ดาวน์โหลดหรือว่าลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยเราจะได้พร้อมลุยกันเต็มที่เลยนะ แล้วก็ในส่วนของระบบเกมหรือว่า interface ต่างๆเนี่ยผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ จากเท่าที่ปล่อยออกมาให้ดูเนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่ประมาณนี้นิดนึงนะครับ ถ้าใครที่พอจะมีข่าวหรือว่ารู้อะไรบ้างเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เท่าที่สังเกตดูได้เนี่ยตัวเกมน่าจะมีในส่วนของเนื้อเรื่องด้วยนะครับ มันจะมีในส่วนของ cutscene เนี่ยประกอบฉากตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วก็รูปแบบการนำเสนอพวกระบบต่างๆเนี่ยก็ยังไม่เห็นชัดเจนนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะ แต่ผมมั่นใจได้เลยว่าหนึ่งเลยคือต้องมีกาชาแน่นอนนะครับ แล้วก็พวกการอัพตัวละคร แต่ว่าเกมนี้มันไม่ใช่เกม turn based ไงครับ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ได้จัดทีมอะไรเยอะสักเท่าไหร่หรอก เท่าที่ดูแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นการสลับตัวละครแล้วก็มาลองเล่นเท่านั้นเองครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ฝึกตัวละครตัวนั้น แล้วก็เอาไปเล่นกับพวกผู้เล่นอื่นๆได้นะครับ น่าจะมีการ PVP ด้วยนะ เท่าที่ดูนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันคร่าวๆแล้วกันนะครับ ว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้อีกนะ แล้วก็หากใครนะครับที่ชื่นชอบพวกระบบ PVP เนี่ยผมว่าเกมนี้ก็น่าจะทำออกมาได้อย่างดีมากๆเลยนะ เพราะว่าในส่วนของการมีเคาน์เตอร์เป็นหลักเนี่ยแหละครับ เลยทำให้เราเนี่ยได้มีการ test ตัวละคร แล้วก็ลองจับลองเล่นกันดูได้เยอะมากขึ้นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสายระยะใกล้ระยะไกลหรือแม้กระทั่งพวกตัวแท้งอะไรพวกนี้น่าจะมีให้หมดเลยนะ แต่ผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะครับว่าการปรับเปลี่ยนหรือว่าการเอาประสิทธิภาพของทีมมาเล่นเนี่ยจะเป็นแบบไหนบ้าง อย่างเช่นแบบเลือกตัวละครอิจิโกะมาแล้ว สามารถเลือกตัวอื่นมาเพิ่มได้สัก 2-3 ตัว เวลาเข้าไปลงด่านเนี่ยเราจะได้กดเปลี่ยนตัวแล้วก็ไปลอง test ตัวนั้นด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยยังไม่เห็นเหมือนกัน แต่เท่าที่เห็นดูแล้วเนี่ยเอฟเฟกต์หรือว่า skill การเล่นต่างๆเนี่ยมันดูน่าเล่นมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าเกมนี้เนี่ย PVP จะไม่ค่อยโดดเด่นนะ เพราะว่าการเล่นแล้วก็รูปแบบ skill ที่เขาออกมาเนี่ยน่าจะทำมาให้กับคนที่ชอบเล่น PVP ด้วยนะครับส่วนหนึ่งนะ แต่ตรงนี้ก็ต้องดูว่าจะเป็นการต่อสู้ในประเภทแบบไหนบ้างนะครับ อาจจะเป็นการแบบ PVP 1 ต่อ 1 หรือว่าจัดทีมมาสู้แบบ 3 ตัวก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมก็ยังมองภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่าที่เขาออกมา test ให้ดูเนี่ยก็จะเป็นแค่ตัวละครตัวเดี่ยวๆเท่านั้นเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปลงด่านให้ดู เพื่อ test รูปแบบการเล่นแล้วก็สไตล์การเล่นด้วยไม่ว่าจะเป็นการ dash หลบแล้วก็มีการใช้ท่าไม้ตายด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งนี่จะเป็นในส่วนของการชูโรงของเกมนี้เลยนะครับ แต่ถ้าจะให้เดาเนี่ยใน PVP ผมว่าน่าจะต้องมีการจัดทีมแล้วก็อาจจะต้องมีค่าพลังเข้าไปช่วยด้วยนะครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าพลังเราเยอะเนี่ยโอกาสที่จะชนะเนี่ยก็มีสูงด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าการเล่นด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเล่นไม่เก่ง combo ไม่ค่อยโหดหรือว่าต่อสู้เนี่ยโดน damage จากฝั่งศัตรูตลอดเลยเนี่ยก็อาจจะแพ้ผู้ที่เขาเล่นชำนาญไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องลองจับตัวละครที่แบบเล่นง่ายมากที่สุดไปลองดูนะครับผมพวกสายระยะไกลอะไรพวกเนี้ยก็อาจจะเล่นแบบแนวนั้นไปได้นะครับ เพราะว่าระยะไกลก็อาจจะได้เปรียบหน่อย แต่เท่าที่ผมดูในตัวอย่างของเกมแล้วเนี่ยมันมีการฟันพวกธนูที่ยิงออกมาได้ด้วยนะครับ เป็นการแบบฟันเพื่อไม่ให้เราเนี่ยโดนโจมตีจากพวก skill ระยะไกลอะนะ อันนี้ก็ต้องลองดูว่ามันเป็นที่ตัวละครหรือว่า เป็นรูปแบบของ skill ตรงนั้นหรือเปล่านะครับนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ระบบ PVP เนี่ยน่าจะทำออกมาได้ดีมากๆเลยสำหรับเกมนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันนะครับว่าตัวเกมเนี่ยจะมาให้เล่นกันเมื่อไหร่นะส่วนในเรื่องของการลงทะเบียนล่วงหน้าในเว็บไซต์นะครับก็จะมีตั้งแต่ 100,000 ถึง 2 ล้านเลยตอนนี้เนี่ยคนก็กดมาอยู่ที่ประมาณ 100,000 แล้วของรางวัลที่ได้เนี่ยก็จะเป็นพวกตั๋วกาชา1ใบนะครับแล้วก็เงินอีกประมาณ 10,000 ถ้าเกิดว่า 300,000 เนี่ยก็จะได้ตั๋วกาชาเพิ่มมา1ใบแล้วก็จะได้ XP เพิ่มมาด้วยกับเงินอีก 20,000 นะครับถัดไปอีก 500,000 เนี่ยตั๋วกาชา2ใบนะครับแล้วก็จะเป็น XP แบบระดับ 3 หรือว่าระดับ2นั่นแหละครับประมาณ 5 อัน แล้วก็จะได้ส่วนของเงินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20,000 ด้วยนะครับเงินสกุลน่าจะเป็นคานนะแล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็จะมีกล่อง Gift Box นะครับที่เป็นกล่องสำหรับลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ย1กล่อง ในกล่องนี้ก็ไม่รู้จะได้อะไรบ้างนะครับสำหรับคนลงทะเบียนครบ 1 ล้านคนด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตั๋วกาชาเนี่ยอีก2ใบด้วยอันนี้น่าจะเป็นตั๋วกาชานะแล้วก็จะได้ส่วนของเพชรเนี่ยประมาณอีก100เพชรด้วยนะครับสุดท้ายเนี่ยลงทะเบียนครบ2ล้านเนี่ยเราสามารถ call out นะครับก็คือเรียกตัวละครระดับ SSR เนี่ยมา1ตัวด้วยกันให้เราได้เล่นนะครับก็ต้องดูว่าตัวละครระดับ SSR เนี่ยมีใครบ้างนะครับอันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นการสุ่มมากกว่าที่จะเลือกตัวนะก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะได้ตัวละครระดับ SSR ไปฟรีๆนะครับก็อย่าลืมลงทะเบียนล่วงหน้ากันตรงนี้ด้วยนะส่วนเรื่องข่าวอื่นๆเนี่ยก็ต้องรอติดตามจากเพจแล้วก็เว็บไซต์ของเกมเป็นหลักนะครับว่าจะมีการอัปเดตเพิ่มขึ้นมามากแค่ไหนนะเท่าที่ผมรู้แล้วก็อีกไม่กี่อึดใจเท่านั้นนะครับเกมเนี่ยก็ใกล้จะเปิดให้เราได้เล่นกันแล้วก็น่าจะอยู่ที่ประมาณกลางปีนี้แหละครับรอติดตามดูได้เลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ